บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกประจำวันที่ 7 เดือนกรกฎาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่โปกอนเจอกับ เคอาร์ เรยาวิกสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 22:59 น.อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลัง5นัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านโปกอนชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 0 ส่วนทางด้าน เคอาร์ เรยาวิกชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 สำหรับทางด้านสถิติการพบกันก็ไม่เคยพบกันมาก่อน อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านโปกอนตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 3 จากลีกเอ็กซ์ตัสลาซาโปแลนด์ในฤดูกาลก่อน ภายใต้การนำทัพของกุนซือคอสตารุนยาอิสก็เพิ่งพาทีมบุกไปชนะเลสพอตนานไปด้วยสกอร์ 1-0 ในรายการอุ่นเครื่องสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านโปกอนแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยจะวางแดนเต้สติ๊กปิก้าลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะให้บราดโคสกี้กับฮิลเบิร์ตมาติเนสและก็ลูอิสมาตาและมาริอุสมาเล็กลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านของทางราฟานคูชาวายืนเป็นกลางรับคอยตัดเกมคู่แข่งอยู่หน้าแผงหลัง แล้วก็จะให้ดานิเอลดาดอฟสกี้กับคามิลดีกัสแล้วก็วาฮานบิชัชยานแล้วก็ครามิลโครมิกี้คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง ส่วนทางลูก้าชาโฮวิชจะยืนในตำแหน่งหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านของทาง เคอาร์ เรยาวิกตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 6 จากลีกพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้ แต่ผ่านเข้ามาเล่นในรายการนี้เพราะว่าในฤดูกาลก่อนจบอันดับที่ 3 ภายใต้การนำทัพของกุนซือรูน่าคริสติสันก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านแพ้กับไวกิงเกอร์ไปด้วยสกอร์ 3-0 ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใด ทางด้าน เคอาร์ เรยาวิกแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยจะวางโอลาฟสันลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะให้สเนกุสนาสันกับพรามาสัน แล้วก็เครนี่โชพรัสและคริสตินจอห์นสันลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านของทางฮอนเลอร์ฮันสันยืนเป็นกลางรับคอยตัดเกมคู่แข่งอยู่หน้าแผงหลัง แล้วก็จะให้พรามีพามาสันกับฮัตรูฮันสัน แล้วก็เอลมาบิยานาสัน และฟินโบกันสันคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง ส่วนทางด้านของทางชิกุดูฮันสันยืนเป็นตัวเด็ดในแดนหน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านโปกอนเกณฑ์นักเตะดูเหนือกว่าเยอะ ประกอบกับทางด้าน เคอาร์ เรยาวิกที่อยู่ในช่วงฟอร์มแกร่งพอดี จึงเป็นเรื่องยากที่จะบุกสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในถิ่นคู่แข่ง อยู่ว่าที่เกมนี้จะโดนยิงไปกี่เม็ดเท่านั้น มองว่าทางโปกอนจำเป็นต้องยิงตุนสกอร์เอาไว้ให้ได้มากเยอะๆเพื่อความไม่ประมาทในการออกไปเยือนในเกมเลกที่ 2 ดูแล้วจากเรทราคาที่เปิดมาต่อลูกควบลูกครึ่งยังไงก็ต้องวางทีมเจ้าบ้านเท่านั้นสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางโปกอนต่อลูกควบลูกครึ่งฟันธงโปกอนชนะ 4-0 ความมั่นใจอยู่ที่ 100% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกระหว่างคู่โปกอนเจอกับ เคอาร์ เรยาวิกสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 22:59 น.ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม